คือทุกคนก็จะมีคำถามขึ้นมาหมดว่าจะไปขายใคร จะขายยังไงคำถามพวกนี้มันจะหายไปทันทีที่ถ้าคุณได้ลงมือทำทำยังไงก็ทำแบบนี้ ส่งไงก็ส่งแบบนี้ไงสิ่งที่ยากกว่านี้เรายังผ่านมาได้แล้วเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้เราน่าจะทำได้ไงครับ ชื่อปั๊มนะครับทักษกรประดับพงษานะครับก็งานประจำนี้ก็คือทำเป็นตำแหน่งหน้าที่รับผิดชอบก็เป็น Executive Producer นะครับดูแลการผลิตทั้งหมด จะเรียกว่าอาชีพเสริมหรือว่าอะไรก็ได้นะฮะช่วงนี้ก็มาขาย ข้าวซอยนะครับในแบรนด์ชื่อว่าข้าวซอยแห่ระเบิดครับ ปีที่แล้วนะครับที่เราเริ่มมีผลกระทบกันจริงจังเนี่ยที่บ้านก็คุยกันแล้วก็ลองมาค้นหากันดูว่าสิ่งที่เราจะทำอะไรร่วมกันในฐานะแบบว่าสมาชิกครอบครัวเนี่ยทั้งลูกทั้งเมียทั้งรวมถึงตัวแม่บ้านด้วยกันเองเนี่ยแม่บ้านผมเขาเป็นคนเหนือ ก็ชอบทำอาหารอยู่แล้วแล้วเขาก็ทำอาหารเหนือให้เราทานอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็เขาทำข้าวซอยซึ่งเราทานเองแล้วรู้สึกชอบเราเจอในสิ่งที่มันลงตัวแล้วเนี่ยทำงานร่วมกันเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ทำมาสัก 2-3 ครั้งมันก็เริ่มมี feedback ที่ดีอย่างเงี้ยฮะก็เริ่มขยายไปเรื่อยจากตอนแรกก็เป็นแค่กลุ่มเพื่อนที่เราส่งที่อะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีคนอื่นเป็นลูกค้าอื่นที่เข้ามาจากที่เคยทำแบบ อาทิตย์ละวันช่วงปีที่แล้วนะก็เริ่มเป็นอาทิตย์ละ2วัน3วันก็เริ่มมากขึ้นคือการที่เราได้รับ feedback มาไม่ว่าคนจะอุดหนุนเรา ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามมันก็เป็นกำลังใจกับเราชิมมาแล้วอร่อยนะเอ้ยนี่ดีสั่งต่อมีลูกค้าเก่าสั่งลูกค้าประจำเวลาเราลงโพสต์ทีไรก็มีคนมาจองมาอย่างเงี้ยตลอด มันก็สร้างแรงใจให้เราขับเคลื่อนนะ คือบอกตรงคือตอนแรกพี่กะทำแบบ ออเดอร์ครั้งละ50ชุดแล้วพี่ขี้เกียจทำเยอะเพราะว่าแม่บ้านพี่เขาก็มีงานประจำคือทุกคนก็ไม่ได้แบบละทิ้งทุกอย่างเพื่อมาตรงนี้ทีนี้เราก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกว่าถ้าเราทำเราควรจะทำใน limit ที่เราทำได้เวลาพี่ทำพี่รู้สึกว่าไอ้รายได้เนี้ยมันเข้ามาก้อนนี้มันคือค่าไฟ ก้อนนี้มันคือค่าน้ำอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็พยายามทำให้ความเป็นอยู่มันค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนมากเงี้ยฮะแต่สิ่งที่เราพอทำได้เราก็ทำเราก็อยากทำให้ลูกเราเห็นว่าทุกคนน่ะ มันสามารถมีทางรอดได้หมด มันขึ้นอยู่ว่าความขวนขวายกับความกระตือรือร้นเอาใจใส่ตรงนี้เราให้น้ำหนักมันแค่ไหนวัยCountUpทั้งหลายเนี่ยคือ ในวัยที่มันเข้าสู่เลข5แล้วเนี่ย คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาถึงวัยเราเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มัน approve มาแล้วว่าเฮ้ยคุณอยู่มาได้ถึงขนาดนี้แล้วอ่ะมันคุณต้องมีอะไรดีในตัวใช่ป่ะคุณมีประสบการณ์คุณมีอะไรเนี่ยเอาตรงนั้นมาใช้เป็นประโยชน์มันสามารถที่จะขับเคลื่อนให้เราเดินหน้าต่อไปได้อย่างเงี้ยคือเราก็อยากจะส่งกำลังใจถึงคนวัยเดียวกันนะครับ